สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวครีมอาบน้ำตัวใหม่ของ Yves Rocher นะคะ น้องเป็นครีมอาบน้ำที่มากับสโลแกนเช่นเดิมก็คือสวยโลกไม่เสียนะคะ แต่ว่าตัวนี้มากับคุณสมบัติพิเศษอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญพิเศษที่มาพร้อมกับตัวของน้องนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์พิเศษที่ช่วยให้เรารักโลกมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะคะ ก็คือตัวนี้เราไปเจอในร้านของในช็อปของ Yves Rocher มานะคะ ก็คือน้องน่าสนใจตรงที่ว่าน้องเป็นครีมอาบน้ำขนาดเล็กพกพาง่าย แล้วก็มาในคุณสมบัติต่างๆ ที่ช่วยให้เรารักโลกมากยิ่งขึ้น กับสาวๆในสาวเป็นสาวๆยุคใหม่นะคะ ที่อยากสวยแล้วก็โลกไม่เสีย ตัวนี้นะคะ น้องมากับแคมเปญของทาง Yves Rocher นะคะ ก็คือสำหรับเพื่อนๆนะคะ สาวๆคนไหนที่ไปซื้อครีมอาบน้ำยี่ห้อนี้มาเลยนะคะ ก็คือน้องทุกๆ1ขวดนะคะ เมื่อเราเอาน้องออกจากร้านมาทุกๆ1ขวด ทาง Yves Rocher ก็จะปลูกต้นไม้1ต้น โดยทางแคมเปญนี้นะคะ มีเป้าหมายว่าจะปลูกต้นไม้นะคะ ให้ครบ100ล้านต้นนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าเรามีส่วนช่วยในการปลูกต้นไม้หรือว่าสร้างโลกสีเขียวให้กับโลกใบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเราซื้อมาเป็นกลิ่นวานิลาแล้วก็กลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ น้องมีชื่อว่า อันนี้น้องชื่อว่า The Lavender Concentrate Shower Gel นะคะ น้องเป็น Concentrate Shower Gel รุ่นพิเศษโดยมาพร้อมกับฝาล็อกพิเศษนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เป็นฝาพิเศษ ตรงสีขาวๆตรงนี้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเอ่ย สีขาวๆตรงนี้นะคะ เป็นฝาล็อกพิเศษของทาง Yves Rocher นะคะ ที่ออกแบบมาให้น้องบีบครีมอาบน้ำข้างในนะคะ มาในปริมาณที่เหมาะสมกับการอาบน้ำ1ครั้ง โดยนะคะ ตัวครีมอาบน้ำตัวนี้นะคะ ขนาด 100 ml เท่ากับครีมอาบน้ำปกติถึง 400 ml นะคะ ซึ่งเท่ากับว่าตัวนี้เป็นเหมือนกับเซรั่มอาบน้ำนะคะ สูตรพิเศษของทาง Yves Rocher ตัวนี้น่าจะเป็นกลิ่นใหม่นะคะ เพราะเราเห็นเป็นกลิ่นที่มันสีสดใสสดใสเหมือนกลิ่นผลไม้อยู่ 3 กลิ่น แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นอันใหม่ออกมา จะบอกว่า 2 น้องนี้นะคะ 2 ขวดนี้เป็นขวดที่กลิ่นหอมมากๆ เราเคยอันนี้เราลองใช้เป็นวานิลาแล้วนะคะ จะบอกว่าน้องกลิ่นติดทนนานมากๆ เราเปิดฝาออกแบบนี้ใช่ไหมคะ บีบออกมาน้องก็จะปูดออกมาในปริมาณที่เหมาะสม เหมือนกำหนดไว้แล้วว่า ว่าขนาดเท่านี้เหมาะสำหรับการอาบน้ำ1ครั้งนะคะ โดยนะคะคุณสมบัติของน้อง นอกจากจะช่วยรักษาโลกของเราให้สวยงามแล้วนะคะ น้องยังเป็นมิตรกับผิวของสาวๆทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าน้องนะคะมาจากสารสกัดจากธรรมชาติถึง 97% สำหรับสาวๆคนไหนที่แพ้ง่ายนะคะ ก็ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะคะ ก็คือน้องปราศจากสารกันเสียแล้วก็พาราเบน เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผิวของสาวๆอย่างเราๆด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นวานิลานะคะ เราชอบมากๆ เพราะว่าลองใช้แล้วติดผิวมากๆ เราจะบอกว่าตัวนี้เวลาสำหรับสาวๆนะคะ ที่ไม่ชอบทาครีมจะบอกว่ากลิ่นหอมติดผิวมากๆ เหมือนกลิ่นน้ำหอมเลย ตัวนี้เรายังไม่ลองใช้นะ แต่ว่าน้องเป็นกลิ่นหอมสดชื่น สดชื่น เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์หอมสดชื่นมากๆ หอม ตัวนี้นะคะจะเป็นกลิ่นหอมหวานหอมนวลหวานละมุนมากๆ เหมาะสำหรับการอาบน้ำตอนเย็นนะคะ เพราะว่าน้องจะช่วยผ่อนคลายเราจากสิ่งที่เราไปพบเจอมาในทั้งวันนะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ อาบแล้วหลับฝันดีมากๆ เพราะว่าหอมนุ่มหอมละมุนมากๆ เราช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็จะอาบน้ำแล้วยังไม่ทาครีมนะคะ หลานเข้ามาถามว่าทาครีมอะไรทำไมหอมจัง หรือว่าทาน้ำหอมอะไรอะไรประมาณนี้ จะบอกว่ากลิ่นน้องติดทนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นเหมือนเซรั่มอาบน้ำจริงๆ เนื้อก็เข้มข้นมากๆ เข้มข้นจนเหมือนเป็นวุ้นเลยอะค่ะ หรือว่าห้องน้ำเราเย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าบีบออกมามันไม่เป็นเจลแบบยืดๆนะ น้องเป็นแบบคล้ายๆกับจะเป็นวุ้นเลย บีบออกมาในปริมาณที่เหมาะสมมากๆ เราใช้ในช่วงที่เราอยากรู้สึกว่าอยากผ่อนคลายจากสิ่งที่เจอมาในชีวิตประจำวัน เอาเป็นว่าเราช่วงเย็น ส่วนมากเราใช้ช่วงเย็น ใช้มา1เดือนแล้ว ตอนนี้อยู่ตรงนี้ 1เดือนแล้ว จากตรงนี้ เหลือตรงนี้แล้ว จะบอกว่าใช้ได้นานมากๆ น้องออกแบบมาในฝาพิเศษนะคะ สามารถบีบใช้ได้ถึง 40 ครั้ง นี่แบรนด์เขาเคลมมาแบบนี้นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้นับเวลาเราอาบน้ำ แต่ว่าจะบอกว่าใช้ได้นานจริงๆนะ เราคิดว่าเราใช้ไปหมดครึ่งขวดแล้ว แต่พอมาส่องดู อ้าว เพิ่งถึงนี้เอง จะบอกว่าหอมมากๆจริงๆค่ะ สำหรับใครที่อยากผ่อนคลายนะคะ ลาไปก่อนค่ะ